บ๊ายบาย ส่งโอป้าไปญี่ปุ่นค่ะ ต่างประเทศในรอบสามปีตื่นเต้นไหมคะ สามปีไม่ใช่เหรอ จากทริปเกาหลีอ่ะ
อี พี สอง อี พี แรก ก็ไม่นะ
ทีอะไรวะ
มี
ตื่นเต้นไหมคะ ซื้อของมาฝากน้องกับภรรยาเยอะนะคะ อุ้ย
ก็จะเดินมาหาลูกทัวร์นะครับ ลูกทัวร์ ที่จะร่วมชะตากรรมด้วยนะครับ อ่าทักทายแฟนๆหน่อยครับอ่าทักทายทางบ้านหน่อยฮะครับสวัสดีครับคุณปอเช่กับน้องเปิ้ลนะครับฮะ เป็นผู้ร่วมชะตากรรมในทริปนี้นะครับ ตอนนี้เรา
คืออะไรวะ
เจอผู้ประสบภัยผู้ร่วมเดินทางอีกหนึ่งคนนะ
เน็ตยัง มีเน็ตยัง เข้าชิ
อืม
ค่ายไหนเนี่ย
เอ เอส พี่
จะเป็นเติมเติมเงินหรือรายเดือน
ผมเหรอเป็น
นะ อันนี้คือ
รายเดือน
รายเดือนสมัครได้เลย
เขาคือ
รายเดือนสมัครสมัครอันนี้ได้เลย
ซื้ออย่างโตซื้ออย่างก่อน
Ready to Fly
สเตฟานครับ
อ๋อสเตฟานนะสเตฟานมาพร้อมกับอาวุธในมือที่พร้อม
สมัครได้เลย
กระป๋องยาวนะฮะ
สมัครเลยตอนนี้
ได้
จัดมาแล้ว
สามร้อยเก้าเก้าเล่นเน็ตได้เลย
ไม่น่าพลาดนะครับ
เปิดโรมมิ่งด้วยนะ
โอ้สวัสดีครับตอนนี้ก็จะรอขึ้นเครื่องนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณปอเช่นะครับ
สวัสดีครับ
อ่า กำลังจะรอขึ้นเครื่องกันนะครับก็
เตรียมนอนแล้วครับ
เครื่องเท่าไหร่วะมาประมาณตีสองเนาะ
ตีสองกว่าๆนะครับ
โอ้
เตรียมนอนแล้วนะครับ
ก็ น่าจะเวลาที่พอเหมาะพอเจาะที่เราไปตื่นกันพรุ่งนี้เนาะ ครับพี่เปาครับมี คำถามอะไรไหมครับไม่มี
ไม่มีคำถามครับง่วงอย่างเดียวตอนนี้
<laughs> อ่า มีแต่คนง่วงนะครับผมตอนนี้
อะไรก่อน
อ่า มีคำถามนะครับกิฟซี่บัง
ข้างหลังเยอะเลยเนี่ย
หนูเป็นแฟนของ เอ เอส เอ ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรับคำรับเดี๋ยวเดี๋ยวรับไปบอกให้ครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออ
เออ อะไรครับเมนี่เมนี่ว่าอะไร
นี้ฝั่งนี้
จ้าเมนี่ครับมี channel ไหมมี channel ไหม
ฝาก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 หน่อยฝากหน่อย
เออ
ฝากหน่อย เออ
เออ อ้าวได้จ้ะ เฮ้ย ยูโนโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนฟุกุโอกะ สวัสดีครับตอนนี้อยู่บนเครื่องบินแล้ว กำลังจะ เดินทางไปโอกินาวา เวลาตอนนี้ ไปดู ตีสองกำลังจะครึ่งแล้ว น่าจะถึงประมาณเกือบสิบโมงนะครับ ก็ เอ่อตอนนี้คนเครื่องวุ่นวายนิดนึงนิดนึง นะเดี๋ยวเจอกัน ที่ฟุกุโอกะเลย โอเค
มีพี่มีดีแท็ก นี่เมฆเป็นปุยๆเลยว่ะ
ตอนนี้เราผ่านการคัดกรอง เอ่อการตรวจอะไรมะ การตรวจโรคมาแล้ว
โควิดโควิด
อ่าตรวจโควิดเนาะ ฮะเป็นไงบ้างครับ
โควิด
เสียวมีเสียวไหมเสียวไหม
นอนไม่หลับครับเพราะว่า พลาดที่ไม่เอาหมอนมา
<laughs> เออ
เออ
อืม เนี่ยแบบพวกคนเมาเนาะไอ้พวกขี้เหล้าเมายาเกินขึ้นเครื่องไปกินเหล้าอะไรกันเนอะ ไม่รู้เรื่องกันเลยเนาะ นี่โอ้โห วิวก็จะแบบโอ้วันนี้อากาศแจ่มใสมากครับเห็น ก้อนเมฆชัดเจนเลย นะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ ออกมานอกเกตแล้วนะครับ ตรวจทุกอย่างผ่านแล้ว ล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำสบายใจ ก็ตอนนี้พบกับผู้ร่วมทัวร์ ทั้งคณะแล้วนะครับ ก็กำลังจะ ออกเดินทางไปเพื่อ รับประทานอาหารนะฮะ การทิ้งขยะของที่ญี่ปุ่นนะครับ ต้อง แยกกันชัดเจนนะครับ เดี๋ยวคุณปาวลิตสาธิตนะครับ ในการทิ้งนะครับ ก็คุณไม่ดูเลยเหรอครับ ทิ้งถูกอย่างนี้ <laughs> ถูกแล้วใช่ไหมฮะ ถูกแล้วนะเออโอเคนะครับ เจอรถแล้วนะครับ ได้คันนี้เลยสุดยอดมากคันใหญ่ เดินขึ้นรถกัน ครับ เราจะโหลดกระเป๋ากันนะครับเออ นี่กระเป๋าโหลด ปึ๊บไป อ่า thank you very much ขึ้นรถกันนะครับ โอ้ วันนี้ได้นั่งรถบัส
一つお願いを
ครับ
したいと思います。
ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้โอมิสึมาหนึ่งขวด
はい、申し訳ありませんが、感染症対策のため、
อืม โอมีแหงมีแหงยาว
あの、車内で出ましたゴミは、
นะฮะ
ご自分で処分をしていただきたいと思います。
เออ รถรถดีมากครับ เป็นรถรถทัวร์ นั่งสบายมากครับ อ่า เบาะสวยฮะ อืม นวัตกรรม
วันนี้วันแรกเลยมื้อแรกเนี่ยพี่อุ๋มพาไปทานเป็นอาหารพื้นของเขาเรียกว่าอาหารพื้นๆที่เป็นแบบเหมือนแบบ signature ที่ของฟุกุโอกะนะคะ มันจะเป็น hot pot ไก่
Hot pot Hot pot
ที่นี่ไก่มีความชื่อเสียงนะ ไก่เขาบอกว่าไก่เมืองนี้อร่อยนะคะ อร่อยยังไงเดี๋ยวไปลองดู
เป็นม่านะจ๊ะ
อ่ะแต่อาจจะสู้ข้าวมันไก่ประตูน้ำบ้านเราได้หรือเปล่าเดี๋ยวให้คะแนนในใจแล้วกันนะคะ เพราะว่าเซตของคนญี่ปุ่นเนี่ย ของเขาจะมีความน่ารักน่ารักเมื่อกี้
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงของประเทศญี่ปุ่นกันแล้วนะครับ กำลังเดินทางที่จะไปที่โรงแรมนะครับ ดูวิวสวยมากเลย เออโอ้เขียวขจีสดใส รถก็มีแต่คันงามๆทั้งนั้นเลยนะฮะนี่มองไป โอ้โห สุดยอด สุดยอด สวยงาม สวยงามมากนะฮะ เดี๋ยวไปถึงโรงแรมเดี๋ยวจะทำการเช็คอินอีกรอบหนึ่งนะครับผม ใช่ เว้ย ฮะ โอ้โห นี่นี่นี่บ้านนี้สวยสวยสวยเนี่ย ดูดิ เฮ้ย เหมือนในหนังเลย เรื่องอะไรวะ หนัง แต่เอาจริงๆมันก็เหมือนอยู่ศรีราชาเหมือนกันนะ <laughs> วิว ใช่